บ้านควนหรันตั้งอยู่ที่ตำบลเปียน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา เป็นหมู่บ้านที่สวยงาม ที่มีความงดงามทางพหุวัฒนธรรม มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ที่สำคัญ บ้านควนหรันมีมนต์เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน หนึ่งในนั้นคือของกิน
ในที่สุดฉันก็มาถึงที่นี่สักที โห อากาศสดชื่นจังเลยแก
แน่นอนอยู่แล้วกิฟซี่ ก็ที่นี่หมู่บ้านควนหรันบ้านเกิดของฉันเอง
เนี่ยแก ไหนๆ ก็มาถึงบ้านแกแล้วเนี่ย แกช่วยพาไปกินของอร่อยหน่อยสินะ
ได้เลย เดี๋ยวฉันโทรหาเพื่อนก่อนนะ จะได้พาไปเที่ยว
โอเค
Nurmi ko? Nok mari jale Bukit Tore.
Sapo tu?
Nurmi ngan sayo di Bakok nok mari jale di Bukit Tore.
Molek eh, hari Sabtu ni. Ajok puok yo mari wak karipak kali.
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านบังหมาน โอเค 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 Hai, Nurmi.
แพทริก นี่แพทริก นี่กิฟซี่เพื่อนฉันเองจากกรุงเทพอ่ะ และนี่กิฟซี่ นี่แพทริกเพื่อนฉันเองสมัยเด็กๆ อ่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีเหมือนกัน สั่งกันเลยไหม
ได้เลย
เดี๋ยวเราแนะนำเนื้อแดงอร่อยมาก
โอเค
Kak, nak เนื้อแดง tiga. Terima kasih.
ขอบคุณค่ะ
กิฟซี่ ลองชิมดูสิ
อร่อยจริงๆ ด้วย ข้าวที่นี่อร่อยจริงๆ นอกจากข้าวยังมีอะไรอร่อยอร่อยอีกไหม
มีสิ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาทำกะหรี่ปั๊บ ไปด้วยกันไหมล่ะ
ไปสิ
ไปสิ ไปสิ
อร่อย กะหรี่ปั๊บบ้านควนหรันยังอร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ได้ยินมาว่า ตอนนี้กะหรี่ปั๊บบ้านควนหรันเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลเปียนด้วยเนาะ สร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนบ้านเราได้เยอะเลย
ใช่แล้ว
โห ดีจังเลย
ขอบคุณนกรีกับมะมากนะคะ ที่พามากินของอร่อยบ้านควนหรัน หนูจะซื้อกะหรี่ปั๊บไปเป็นของฝากคนกรุงเทพหน่อยนะคะ
ยินดีจ้า
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ควนหรัน